การค้นพบเรือโบราณเนี่ยนะครับจริงๆแล้วกรมศิลปากรเนี่ยมีโครงการโบราณคดีใต้น้ำพบเรือโบราณเป็นจำนวนมากนะครับที่ในอ่าวไทย แล้วก็เรือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรือที่อยู่ในช่วง สมัยต้นกรุงสุต้นกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นเรือที่เราค้าขายกับต่างประเทศ นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ขนสินค้าจำจำพวก เครื่องสังคโลกนะครับเพื่อน เขาสัตว์หนังสัตว์แล้วก็ เครื่องเทศไปขายต่างประเทศ แต่การค้นพบที่นี่ต้องถือว่าเป็นการค้นพบเรือโบราณที่เก่าที่สุดที่เราเคยเคยพบ เพราะฉะนั้นจากการ ศึกษาวิจัยของนักโบราณคดี ก็พบได้ว่าเรือลำนี้ก็มีความเก่าถึงยุคของกรุงทวาในสมัยทวาราวดีใช่ไหมศตวรรษพุทธศตวรรษที่สิบสามซึ่งเก่ามากก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีใช่ไหมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีเพราะฉะนั้นเรือลำนี้ก็ย่อมเป็นประจักษ์พยานถึงความเจริญรุ่งเรืองของไทยใน ช่วง หนึ่งพันสองร้อย ปีที่ผ่านมานะครับได้มีการค้าขายกับต่างประเทศแล้วก็มี ต่างประเทศเนี่ยเข้ามาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากับไทยเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่กระทรวงวัฒนธรรมเห็นว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ ในในการศึกษาค้นคว้าเนี่ยก็ต้องทำความกระจ่างขึ้นมาเรื่อยๆก็จะมีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็จะมีนักโบราณคดีของไทย รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์ก็จะมีการวิเคราะห์สิ่งของที่เราค้นพบแล้วก็จะมีโครงการที่จะอนุรักษ์เรือ ตลอดจนการจัดทำพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ รวบรวม เรื่องราวเกี่ยวกับเรือลำนี้แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับการค้าขายระหว่างไทยกับต่างประเทศซึ่งใน จาก โบราณวัตถุที่เจอเนี่ยก็แสดงว่าเรามีการค้าขายจนถึงเปอร์เซีย แล้ว ที่มาวันนี้เนื่องจากว่าโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่มีการพูดถึง ในกระทรวงวัฒนธรรมว่าเป็นโครงการสำคัญที่กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยจะต้องผลักดันให้เกิดพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์กลางที่จะเป็นรวบรวม ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรือลำนี้แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะให้องค์ความรู้ ที่เคยมีมานะครับเกี่ยวกับเรือเพราะฉะนั้นองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าน่าสนใจและก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็จะเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยด้วยว่า เอ่อเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีการค้าขายมาตั้งแต่สมัยเมื่อพันกว่าปีที่แล้วก็ จริงๆแล้วขั้นตอนเนี่ยมันก็จะมีขบวนการเนื่องจากว่าเรือเนี่ยส่วนหนึ่งของเรือก็ยังอยู่ยังยังยังอนุรักษ์อยู่กับ สถานที่จริงเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการ ดำเนินการในส่วนนี้ด้วยก็ต้องใช้เวลาพอสมควร